HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด รองเท้ารุ่นใหม่ที่สามารถวิ่งได้ทั้ง road ทั้ง trail รุ่นนี้มาพร้อมกับความ support และความนุ่มสบายที่มากกว่าเดิม สวัสดีครับปักครับผมวันนี้ปักจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรองเท้า HOKA รุ่นใหม่นะครับที่เป็นรองเท้า Hybrid นั่นก็คือ HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด ครับผมรุ่นนี้บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนโฉมยกเครื่องมาใหม่หลาย ๆ ส่วนเลยนะครับแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างมากแล้วรุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้า Hybrid อย่างที่ปักบอกไว้ มันสามารถวิ่งได้ทั้ง road และ trail นะครับผมดูชื่อรุ่นก็รู้แล้วมันเป็นรุ่นที่ เจ็ด แสดงว่ารุ่นเนี่ยมันมีความดีงามอย่างมาก จนเดินทางมาถึงรุ่นปัจจุบันนี้ได้นะครับเดี๋ยวปักจะพาทุกท่านมาดูเลยดีกว่าครับว่า HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด ที่ปักใส่อยู่เนี่ยมันมีความดีงามยังไง บางส่วนตรงไหนบ้างเอ้าถอดมาให้ดูเลยดีกว่านะครับผมส่วนแรกที่ปักจะพูดถึงนั่นก็คือผ้าด้านบนผ้า upper ตัวนี้นะครับผมมีการเปลี่ยนโฉมใหม่ยกเครื่องใหม่นะครับเป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศได้ดีนะครับผมมีส่วนของ pull tab ตรงนี้ด้วย ป้องกันเอ็นร้อยหวายเวลาเราวิ่งนะครับผมแล้วก็ทำให้เราสวมใส่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนต่อมานะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะก็คือตัวโฟมนะครับที่วางเป็น สอง ชั้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนถ้าใครเห็นนะโฟมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ สอง ชั้นนะครับชั้นบนนี่ที่เป็นสีส้มๆตรงนี้นะแล้วก็เป็นชั้นล่างที่เป็นหนาๆตัวนี้นะครับผมตัวเนี้ยเพิ่มความนุ่มสบายและความ support ที่มากกว่าเดิม โดยใช้โฟม ซี เอ็ม อี ว่านะครับผมที่เวลาเหยียบไปเนี่ยวิ่ง trail เนี่ยเวลาเจอหิน หรือเจอพื้นขรุขระเนี่ยมันจะให้ความนุ่มสบายไม่กระเทือนถึงเท้าเราเลยนะครับผมและส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายครับผมตัวเนี้ยเป็นพื้น outsole นะครับผมที่เป็นพื้น duration นะครับที่มันมีการวางที่เป็นพื้น trail ที่เป็นดอกแต่ไม่ใช่ดอกแหลมมากนะครับผมเป็นส่วนหน้าและส่วนหลัง แต่ว่าส่วนตรงกลางเนี่ยจะไม่มีดอกเอาเอาไว้ยึดเกาะนะครับที่ที่เป็นเหมือนดอก trail นะครับผมแต่มันจะเป็นเหมือนพื้นรองเท้า road เลยทำให้ Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้ง road และ trail นะครับส่วน detail ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง กรัมครับ drop อยู่ที่ drop ห้านะครับตามสไตล์ HOKA เลย คือด้านหน้าเนี่ยความสูง stack เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับผมอ่าตัวนี้น่าถามว่าเหมาะสำหรับใครนะครับใครที่สนใจจะลองเป็นเอ่อเริ่มต้นเป็นสาย trail เริ่มต้น หรืออยากจะวิ่ง trail ระยะไกลนะครับผมสามารถวิ่งได้เลยใน trail ที่ไม่โหดมากไม่ชันมาก เป็นแบบ fast trail ก็ได้ speed trail ก็ได้ หรือใครจะเอาไปเป็น cross country วิ่งแบบพื้นแบบธรรมชาติก็ได้นะครับหรืออย่างตัวปลั๊กเองเนี่ยสามารถเอาคู่เนี่ยไป city run ในเมืองยังได้เลย เพราะว่าเวลาเหยียบพื้นปกติเนี่ยก็มีความนุ่ม ไม่รู้สึกถึงความกระด้างของดอกตัว trail เลยโอเค อันนี้ก็คือ detail ของ Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด นะครับผมพูด detail ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ลองก็กระไรอยู่ เดี๋ยวปลั๊กจะลองใส่คู่เนี่ยลองวิ่งเลยทั้งพื้นที่มันเป็นพื้นขรุขระแล้วก็เป็นพื้นที่เป็นพื้นถนนเลยนะครับว่า feeling มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามปลั๊กมาดูกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ปลั๊กนะครับได้ลอง HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด คู่นี้แล้วนะครับความสัมผัสแรกที่คุณจะได้รับนะครับนั่นก็คือความนุ่มความสบายแน่นอนแม้ว่าคู่นี้นะครับจะเป็นรองเท้า Hybrid ที่มีดอกยาง trail นะครับแต่เวลาคุณวิ่งไม่ว่าจะเป็นทางชันหรือว่าจะเป็นวิ่งถนนนะครับคุณจะไม่รู้สึกถึงดอกยาง trail ตัวนั้นเลยทำให้ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนเริ่มต้นจากวิ่ง road จะไปวิ่ง trail นะครับตัวนี้เหมาะกับคุณมากเลย กับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตามสไตล์ของ HOKA อยู่แล้วเนี่ยมันจะมี Arch Support ที่จะสูงกว่ารองเท้าแบรนด์อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นลองสวมใส่ดูก่อนนะครับว่าตัวรองเท้าตัว Arch Support เนี่ยมันเข้ากับเท้าคุณหรือเปล่า ซึ่งถ้าคุณเป็นคนเท้าล้มหรือเท้าแบนนะครับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับตอนนี้ HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด มีวางจำหน่ายแล้วที่ Avarin ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเวอรินช็อป ดอท คอม ของเรานะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางทางหน้าร้านของเราที่มีรองเท้าจำหน่ายนะครับก็มี Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด วางจำหน่ายแล้ว หรือช่องทางที่เป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็มีวางจำหน่ายแล้วเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยตัวนี้ HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด นะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีหลายสีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับผมมีหลายลายให้เลือกเลยนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับ HOKA Challenger เอ ที อาร์ เจ็ด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงปลั๊กขออนุญาตไปลองตัวนี้ต่อแล้วกันนะครับกำลังวิ่งสนุกเลยนะครับ วันนี้ปลั๊กลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ